มาลุยกันเลยแบบว่าโคตรซิ่งฮะวันนี้แวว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 วันนี้มาทางนี้เลย กำลังจะมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนวัดราชบพิธครับอ่า ปูดปาดมาเลยจ้า ถึงแล้วกับบาสยามเย็นที่โรงเรียนวัดราชบพิธ <laughs> ไม่ได้มานาน พักเหนื่อยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวว่ากันจ้า ถึงแล้วฮะ โรงเรียนวัดราชบพิธไม่ได้มานานมาก มาช่วงต้นปีมาช่วยเด็กซ้อมนี่วันนี้มาอีกรอบหนึ่ง ถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวไปขึ้นไปเจอกันหนูๆข้างบนนะ <laughs> นี่นั้นน้องๆที่ทางพระรามแปดมาลงทีมด้วย ก็ ต้องขอบคุณครูโอกับพี่มาด้วยนะที่ ให้มาซ้อมด้วยให้มาร่วมแจมด้วย เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนละ ตอนนี้รอ คือนัดไว้ว่าหกโมงแต่ตอนนี้ประมาณห้าโมงคือมาก่อนเวลาเพราะตอนแรกไอ้เพื่อนผมมันบอกว่ามันจะมาถึงนี่ประมาณห้าโมง เนี่ยแหละ <laughs> เป็นเหตุให้มาเร็วแต่ไม่เป็นไรไหนๆก็มาแล้วแหวแหวเดี๋ยวแหวแหวจ้า นั่นแหละฮะ ก็เดี๋ยวนั่งรอพวกน้องๆที่ทางพระรามแปดมาแล้วค่อยขึ้นไปทีเดียวก็ได้ ตามนั้นเลยฮะ นี่ข้างบนตอนนี้เด็กๆซ้อม basic ละลง basic กันละอืม ผมก็เดี๋ยวเขาคง ยืดเส้นยืดสายรอแป๊บหนึ่งแล้วก็ไป ลงทีม ตามนั้นแหละ โอ้ไม่ได้มานานโรงเรียนก็ เปลี่ยนเยอะนะทำนู่นทำนี่ ดูบรรยากาศแล้วคืนเคงดี นี่แหละฮะ เดี๋ยว ระหว่างนี้ผมว่าเดี๋ยวผมพาเดินส่องรอบๆบริเวณโรงเรียนก่อนดีกว่า เนอะดีไหม <laughs> ไม่ได้มานาน เอาซะหน่อยเฮ้ย เดี๋ยวไปดูกันรอบๆก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นไปบนโรงยิมระหว่างรอ ตรงนี้ตรงสนามบอลตอนนี้เขาทำเขาทำใหม่แล้วเหมือนกับแบบ มีซ้อมบอลกันอยู่แล้วว่าไปดูดูเพลินๆดีกว่านะจ๊ะ นี่แหละครับไอ้ตรงจุดสนามบอลที่บอก เมื่อก่อนมันจะเป็นลานจอดรถนะแต่ตอนนี้ตีเป็น น่าจะเป็นซ้อมบอลเลยแหละ จริงจังเลย ดีครับดีชอบครับ ผมก็เดินชิวๆวอร์มเข่าไว้ก่อนระหว่างรอเพื่อนว่าแล้วก็เดินขึ้นมาข้างบนเลยจ้า ขึ้นมานี่น้องๆซ้อมอยู่เจอหน้าทักทายสวัสดีกันไม่เจอกันนาน น้องๆโตกันขึ้นเยอะเลยครับคิดถึงนะจ๊ะเด็กๆ เท่าที่ดูเนี่ยตอนช่วงนี้มันจะเป็นช่วงลงเบสิกไง น้องๆก็วอร์มวอร์มไปก่อน พี่มานก็บอกแล้วอ่าเห็นว่าวันนี้เรามากันเยอะ ก็เลยให้เด็กวอร์มรอทุกคนมาค่อยว่ากัน นี่แปลงร่างแล้วจ้า ยังแหกเลยร้อนอบใช้ได้ นี่แหละครับ แล้วก็ยืน warm warm ยืดแข้งยืดขาหน่อย คุยกับเพื่อนไปด้วย ระหว่างรอให้ ทุกคนมากันพร้อมๆจะได้ลงทีมกัน เนี่ยแหละ ส่วนฟากอีกครึ่งสนามนู้นก็เด็กๆก็ warm ลง basic ไปก่อน อย่างนี้เขาก็ warm กันมาตั้งสักพักใหญ่แล้วนะ แต่ ตามแผนจริงๆโดยปกติอะเด็กๆมันจะต้อง warm เยอะกว่านี้ครับ แต่ว่าพอดีวอลเล่ขอใช้สนามด้วย ก็ ก็เลยว่า เออวันนี้ ซ้อมเบาๆ ลง basic เบาๆกันก่อน แล้วเดี๋ยวรอพี่ๆเขามากัน แล้วก็ลงทีมกันเลยนะจ๊ะ หนูหนู นี่แหละครับ แผนของเราวันนี้คือมา burn ร่างกายนั่นเองครับ มาให้เด็กมันนวดหน่อย เอาเรื่อง อย่างที่ผมบ่นๆไปมาหลายๆคลิปเนี่ยครับ ช่วงนี้เข่าผมมันกระดอกกระแดกกระดอกกระแดก คือผมมีแรงอะแต่ผมขยับข้อไม่ถนัดเนี่ยครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ปกติเล่นบาสก็ไม่ค่อยวอร์มอะไรเขาเท่าไหร่กับใครเขาด้วยแหละ วันนี้ก็เลยว่า อืม กูลองวอร์มจริงจังเลยสักวันแล้วกันวะ อ่า นี่ระหว่างนี้ก็ยืดยืด warm warm ยืดยืด warm warm เนี่ยลองใส่ support เข่ามาด้วย เผื่อช่วยให้มันแบบจะดีขึ้นหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าไม่ถนัดอย่างแรง เนี่ยระหว่างรอก็ให้ชุดเล็ก Happy Meal เขาลงก่อน จริงๆเวลาทุกครั้งที่มาที่เนี่ยเมื่อก่อนนะ เมื่อช่วงต้นปีที่ช่วยซ้อมบ่อยๆ ผมชอบมาดูน้องๆชุดเล็กเนี่ยแหละ ผมรู้สึกว่าทีมหญิงกับพวกเด็กๆอ่ะ basic มันดี skill ดีจังเลยอ่ะ เพียงแต่ว่าเออถ้าเล่นเป็นเกมมันก็อีกเรื่องนึงก็ยังว่ารุ่นเด็กอ่ะ แต่ดูแล้วชอบครับสนุกดี เนี่ยไอตัวกระเปียกกระเปียกทั้งหลายเนี่ย แม่ เก่งขึ้นเยอะเลย ดีใจด้วยน้องๆพัฒนาขึ้น เห็นก็ดีใจ บวกกับเด็กๆมันก็จำเราได้ด้วยไง เดี๋ยวรอโตอีกหน่อยนะจ๊ะพวกพี่คงเลิกเล่นแล้ว <laughs> นี่แหละ อย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้ต้องขอบจริงๆต้องขอบคุณพี่มานกับครูโอนะ ที่ให้มา มาร่วมซ้อมด้วย อืม ก่อนหน้านี้ก็คือเบรกกันไปพักใหญ่เลยไม่ได้มา นั่นแหละ วาร์ปตัดกลับมาพอทุกคนมากันพร้อมก็ลงทีมเลย ก็จะลงทีมกับชุดเด็กของ ตัวโรงเรียนของโรงเรียนวัดราชบพิธนะครับ อ่าทางหนึ่งก็มาช่วยแบบ ให้มันเด็กๆมันเพิ่มประสบการณ์ด้วย ไม่รู้จะช่วยได้เท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่ก็คือแบกอายุกันหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> คุณพ่อจะรุ่นลูกเลยจ้า ถ้านับจากเมื่อต้นปีที่ช่วยซ้อมนะฮะนะ ผมรู้สึกว่าเด็ก เป็นขึ้น โดยเฉลี่ยทุกคนเลยนะ เบสิกดีขึ้น เยอะเลย เพราะตอนที่มาแรกๆเจอกันเนี่ย บางคนแทบจะเล่นไม่เป็นเลย แต่มีแรงด้วยความว่ามีแรงนี่แหละ เวลาผมเล่นบาสกับเด็กๆทีไรผมจะบ่นคำนี้คำเดียวเลยความต่างระหว่างผมกับเด็กนะ ไขข้อครับ คือความเร็วผมอาจจะสู้เด็กๆไม่ได้หรอก ก็แน่แหละผมน้ำหนักร่วมร้อย <laughs> เด็กมันน่าจะ หกสิบเองมั้ง หกสิบเจ็ดสิบกันเองมั้ง นั่นแหละแต่สิ่งที่ เราเอามาเล่นกับเด็กๆแล้วเราจะมาแชร์กับเด็กๆในวันนี้คือประสบการณ์ ในทางหนึ่งผมอยากจะมาที่ผมชวนชวนเพื่อนๆชวนน้องๆพระรามแปดอะไรมามาซ้อมมาวอร์มด้วยกันเนี่ย คือ เขาเรียกอะไรอ่ะผม ผมอยากมา burn ตัวเองอยากมาแบบ เล่นแบบ ออกจริงจังหน่อยเพราะว่า เด็กๆสมัยนี้เล่นนะก็เล่นจับแมนเขาไม่เล่นยืนโซนแบบบาสเย็นๆตามสนามสวนสาธารณะทั่วไปหรอกครับ มันมันตึงมือดีเรื่องของเรื่องไม่รู้จะพูดคำไหนเหมือนกันก็ต้องประมาณนี้แหละมันตึงมือดี นี่แหละ เป็นเหตุที่มาวันนี้ละครับที่ชวนทุกคนมาเนี่ย เราก็ได้แบบแชร์กันนะมาจอยกันกับเด็กๆเนี่ยครับ เด็กๆมาเล่นกันเองก็คงจะเบื่อๆแล้วแหละลองมาเล่นกับคนแก่บ้างแล้วกัน <laughs>
ขยับดิ
ส่วนตัวผมเองประทับใจนะวันนี้สนุกดีครับ น้องๆก็แบบ หลายคนอ่ะผมว่า skill ดีขึ้นเยอะเลยนะแต่ว่าความต่างมันจะเป็นแค่ว่า เรื่องการเล่นเกมอ่ะเรื่องการ run เกมทำเกมการเล่นแบบเป็นทีมอ่ะ อาจจะต้องอีกอีก มันเป็นเรื่องของลูกประสบการณ์นะครับ คือแผนซ้อมมาบางทีก็ใช้ไม่ได้ดังใจหรอก เข้าใจอยู่ เห็นภาพเลยแหละ นี่แหละมันก็ต้องมาซ้อมๆอย่างนี้แหละ วอร์มไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ยินมาน้องๆหลายคนมาเล่าให้ฟัง ว่าแบบโอ้โหไปแข่งมาเจ็บ โดนนู่นนี่นั่นเราจะเตือนน้องๆเสมอเลยเป็น เป็นคำพูดประจำตัวผมเลยที่จะพูดกับเด็กๆเลยว่าเวลาเล่นน่ะ ต้องป้องกันตัวเอง ไม่ใช่มารอให้คนอื่นมาป้องกันเงี้ย เพราะตอนสมัยเด็กๆผมซ้อมมาผมก็ต้องป้องกันตัวเองผมถูกฝึกมาให้ป้องกันตัวเองไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะมีใครมานั่งเซฟให้เราเงี้ย รวมแม้กระทั่งถึงไอ้พวกเพื่อนๆน้องๆที่ที่มาเล่นกับผมเนี่ยบอกผมก็จะบอกมันเสมอนะมึงเจอเด็กเนี่ย มึงก็ต้องระวังตัวเอง แล้วเดี๋ยวจะมาหาว่าเด็กมันเล่นแรงคือเด็กไม่รู้เด็กมันอยู่ในช่วงหัด แล้วพวกเด็กๆพวกนี้คือเขาฝึกเพื่อแข่ง ไม่ได้ฝึกเพื่อไปเล่นสวนสาธารณะ เขาก็อยู่ในช่วงเรียนรู้อยู่เหมือนกัน นั่นแหละ ต้องป้องกันตัวครับเวลาเล่นมันต้องป้องกันตัวมันต้อง safety ตัวเอง มันถ้าเรา safety ตัวเราเองได้อะ เราก็ ไม่ต้องมาเห็นต้องสนใจเลยว่าเล่นแรงเล่นเบาถูกไหมล่ะ ต้องระวังตัวครับแล้วมันก็เหมือนเดินข้ามถนนน่ะ เดินไม่ระวังรถก็เฉี่ยวก็ชนเอาก็เรื่องปกติ อย่างนี้แหละ อันนี้จะเป็นจะเป็นเรื่องหลักที่ผมจะเตือนเด็กๆเลยรวมถึงเพื่อนๆทุกคนด้วยเวลาเล่นด้วยกันน่ะเพราะว่า บาสมันเป็นกีฬาปะทะไงใช่ไหม มันก็ต้องมีบ้างอะเนอะ อย่างเวลาผมไม่เล่นเนี่ยผมก็จะคอยระวังตัวเหมือนกัน ยิ่งผมแข็งอะไรอะไรข้อเข่าข้อต่อแต่ละอย่าง ไม่ค่อยดีแล้วด้วย ขยับตัวไม่ได้คล่องตัวเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย นี่แหละก็พอมาเจอไอ้พวกเด็กๆที่มันมีแต่ความคล่องตัวเนี่ย มีแต่ความเร็วมี speed มีแรง สิ่งที่เรา เรียนรู้มาจากการที่เราเล่นกับพวกผู้ใหญ่อะก็คือการใช้จังหวะนี่แหละ เพื่อ control พละกำลังเด็กๆนี่แหละ ผมก็เลยเอามาใช้วันนี้นี่แหละครับ ผมวันนี้ก็ทางผมมากันประมาณสิบกว่าคนน่ะมันก็สลับสลับเซตเล่นกันกับน้องๆเนี่ยก็ได้อยู่ ก็ถือว่าเล่นไม่หนักมากอืม ผมก็เล่นมาประมาณ สองสาม quarter นั่ง ก็เอาก็เพลินดีอะครับ โอ้ถ้าใจเราก็คิดถ้าเรา ไม่ปวดเข่ามันไม่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ วิ่งได้ดีกว่านี้กล้าวิ่งกล้าโดดกว่านี้ก็คงมันกว่านี้สำหรับตัวผมเองนะ กลายเป็น ฟังผมบ่นไปแล้วกันนะ <laughs> อารมณ์นั้น นี่แหละพอเสร็จจากนี้ก็ คุยกับ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆวันนี้มีรุ่นพี่มาด้วยมีลูกพี่มาด้วยใช้คำนี้ก่อน <coughs> ก็ตอนแรกดีลกันว่าอาจจะ หาร้านข้าวต้มใกล้ๆแถวนี้เพราะว่า ไม่ได้มากินนานแล้วคิดถึงคิดถึงประมาณนั้น แต่ไปมามาอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆมันที่นี่มันก็ใกล้บ้าน หลายๆหลายๆคนที่นี่ ก็เลยตกลงกันว่าถิ่นเดิมดีกว่าก็คงจะแบบซื้อกับข้าวอะไรเงี้ย แล้วก็ไปนั่งกินน้ำเบาๆกันที่ อุดมเจริญผลเฮ้ ถิ่นเรา ได้ตามนั้นแต่ตอนนี้ต้องเล่นให้จบเกมกันก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> ก็เล่นสลับไปสลับมาอย่างนี้แหละ แล้วก็ ก่อนกลับก็มีโฮมรูมกับน้องๆแนะนำน้องๆนิดหน่อย ว่าแล้วไม่ทันอะไรเลยอืมดูสิตกสเปรี้ยงปล้างขนาดนี้ จะกลับบ้านต่อยังไงยังไม่รู้เลยครับ ฝนตกนานมาก ตั้งแต่ประมาณ สองสามทุ่มอ่ะ ลากยาวจนเกือบเที่ยงคืนเลยครับกว่าจะถึงบ้านล่อไปเที่ยงคืนนู่น ถึงบ้านแล้วจ้า กลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วฮะ โอ้ยฝนตกหนักมาก เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว ก็ อาบน้ำล้างตัวอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยว รอ ผมแห้งอะไรอีกหน่อยอีกนิดนึง <coughs> กลับมาสักพักใหญ่แล้วฮะ เดี๋ยวจะเข้านอนละ เล่นบาสเหรอวันนี้จริงๆเล่นไม่เยอะมากหรอกแต่ว่าเรียกว่าเป็นเกมคุณภาพเลยดีกว่าเล่นกับเด็กๆเอาซะเราน่วมเหมือนกันเอาเรื่องอยู่ <laughs> เพลินดีครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจที่มีให้กันนะครับอ่าหลังๆ เห็น ผมจะพยายามแบบเปลี่ยนมุมมองกล้องพยายามจะถ่ายนู่นถ่ายนี่อะไรให้มันมากๆขึ้นนะนะ ก็เท่าที่จะทำได้นะฮะ มันแบบคือผมไม่ได้อยากแค่จะถ่ายบาสอย่างเดียว หรือว่าถ่าย แบบผมเล่นอะไรเงี้ย ผมอยากถ่ายแบบเป็นแบบ เก็บบรรยากาศเป็นเป็นไดอารี่ <laughs> บาสเกตบอลอะไรประมาณนี้มากกว่าเพราะจริงๆให้เลือกได้อยากถ่ายตัวเอง <laughs> แต่ว่า ไม่ได้เคยได้ถ่ายตัวเองเลย อ่าเดี๋ยวจะพยายามอัปเดตไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ น้องๆ ที่ไปซ้อมด้วยวันนี้โอ้โหน้องๆโตขึ้นเยอะเลยครับ ไอตัวที่เราเจอประจำประจำเมื่อก่อนนะนี่มันผ่านไปแค่แบบช่วงต้นปีกับเนี่ยปลายปีเองนะเนี่ย อืมดีใจจ้ะดีใจเดี๋ยวมีโอกาสมีจังหวะจะเข้าไปซ้อมด้วยบ่อยๆนะครับ ได้แรงดีเพราะเด็กมันเริ่มเป็นงานเริ่มอะไรเราก็เริ่มเล่นสนุกขึ้น แต่ว่าอ่าด้วย option เรา ไม่เหมือนกันกับน้องๆไง ก็เด็กรุ่นพ่อกับรุ่นลูกอ่ะ <laughs> จะเอาอะไรเยอะแยะนะ นั่นแหละฮะเดี๋ยวเข้านอนแล้วไม่คุยเยอะจะเสียเวลา อืม อาจจะต้องกินยาดักไว้หน่อยฝนมันตกหนักมากครับ นี่รอจนฝนมันเริ่มซา เบาๆหน่อยแล้วก็ลุยกลับบ้านมาเลยไง แล้ว อาบน้ำอุ่นได้ใจเลย <laughs> เพลินเลยฮะเพลินๆเลย ผ่อนคลาย <laughs> ไอ้ที่วิ่งวิ่งมาเหนื่อยๆหายเลยจ้า กลัวเป็นหวัดมากกว่า <laughs> ตอนนี้โอเคครับผมไปนอนแล้วครับบ๊ายบายครับทุกคน ขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจอีกครั้งนะครับ ไปละคุณไนท์ครับ ฝันดีนะครับ
Subscribe now. Subscribe.
อือฮึ
Please subscribe.